สวัสดีค่ะ กินไปตามใจเรานะคะ ใบตองมาแล้ว หายไปหลายวันมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากบันทึกคลิปนะคะ ชีวิตประจำวันของตัวเองไว้ วันนี้ใบตองกินแกงส้มค่ะ ไม่ได้บอกวิธีทำนะ ใบตองไม่มีเวลาเลยเพื่อนๆ ไม่มีเวลาเลย นี่เป็นแกงส้ม ใส่ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวว่าซื้อมาแล้วก็จะใส่มะละกอบางส่วนนะคะ เพราะว่าใบตองมีต้นมะละกอเอง ก็แกงส้ม แต่แกงส้มก็เคยทำไปแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้บันทึกคลิปไว้นะจ๊ะ ก็วันนี้จะมาชวนทุกคนกินข้าวกัน ข้าวสวยร้อนๆ นี่ปลาเค็ม ปลาเค็มอ่ะ น้องสาวจากนครนายกให้มา ไม่ใช่สิ น้องสาวเอาปลาสลิดให้มา สดๆ ใบตองก็เลยมาทำปลาเค็ม แล้วก็มีอันนี้อาหารว่างปูอัด ปูอัดใส่ไมโครเวฟร้อนๆนิดนึง กินได้ง่ายๆ กินไปตามใจเรา ใบตองกินง่ายๆ ใบตองชอบยังไงก็กินอย่างนั้น ก็เหมือนเพื่อนๆเนาะ ชอบยังไงก็กินอย่างนั้น เราอร่อยของเราอะ <laughs> นี่ มากินข้าวกันจ้า พื้นที่จำกัดมากเลย ทำยังไงจะเห็นกัน ทำยังไงจะเห็นกัน เอาแค่นี้แหละพอได้เนาะ เพราะว่าพื้นที่จำกัดมากๆเลย นี่ โอ้ย ลำบากจัง อันนี้ไปก่อน อันนี้ พื้นที่จำกัดนะเนาะ เอาแค่นี้แหละ พอได้ ทุกคนกินข้าวหรือยัง มากินข้าวกับใบตองนะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ แกงส้มถ้วยหนึ่งสองถ้วยก็กินได้แล้ว ชีวิตคนเราอ่ะ ไม่มีอะไรเยอะหรอก แค่กิน ก็มันเป็นความจำเป็นสิ่งที่อันดับหนึ่งเลยคือการกิน เสื้อผ้า ข้าวของ สิ่งต่างๆนอกกาย ไม่จำเป็นเลย เค็ม วิธีกินง่ายๆฉีก ตรงกลางตัวมัน นี่ เอาใหม่เอาใหม่ ฉีกกลางตัวมัน นี่เพื่อนๆ กินข้าวด้วยกันจ้ะ แกงส้ม มะละกอ สมัยก่อนเนี่ยใบตองไม่ชอบกินแกงส้มเลย เป็นคนที่ ติดแกงกะทิ เพราะว่าเป็นคนอ้วนใช่ไหม แล้วก็ติดแกงกะทิมากๆ ถ้าแกงอะไรที่ไม่เป็นแกงป่าแกงส้ม แกงไม่ใส่กะทิจะไม่กินเลย พอเริ่มมีอายุ สุขภาพไม่ดี เริ่มเป็นความดัน ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า ให้ลดความอ้วน แค่ลดความอ้วน ความดันก็ลดแล้ว หมอพูดตอนนั้นเคืองมากเลย <laughs> หมอพูดว่าแค่มีความดัน แค่ลดความอ้วน ความดันก็จะลดแล้ว อ้วนเกินไป ในใจคิดว่า หมอพูดง่ายจัง หมอพูดง่ายจังเลย แค่ลดความอ้วน มันยากมาก <laughs> ทีนี้ก็เริ่ม นั่งหาข้อมูล ใน YouTube นี่แหละ ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่ง เขา พูดเรื่อง การลดความอ้วน เขาบอกว่า การกิน เป็น กินเยอะ อาหารเนี่ย เป็นอันดับแรกเลยที่ทำให้เราอ้วน และถ้าเราจะลด ความอ้วน การออกกำลังกาย โหมหนักๆ ไม่ใช่สิ่งที่ จะทำให้เราผอมได้ ถ้าเรายังไม่ปรับเรื่องการกิน ใบตองก็ ฟังไปเรื่อยๆ ก็คิดไป สมัยก่อนใบตองอ่ะ เป็นคนกินข้าวเนี่ย เช้าเนี่ยไม่กินเลย จะไปกินหิวหิว มื้อไหนก็ได้ ไม่รู้แหละ ตอนไหนที่หิว บ่ายเที่ยง บ่ายสอง หิวค่อยกิน แล้วกินแบบเยอะมาก เพื่อนๆ กินแบบ มูนจานอย่างนี้เลย แล้วก็กินมื้อเดียว เย็นก็ไม่ได้กินนะ แต่ทำไมอ้วน อ้วน อ้วนตั้ง87กิโล ก็จะตีโพยตีพายว่าตัวเองเสมอว่า เอ๊ะเราก็กินมื้อเดียว ทำไมความอ้วนไม่ลด งดอาหารเย็นก็แล้ว อะไรก็แล้ว งดทุกอย่างก็แล้ว กินมื้อเดียว แต่ก็ยังกินแกงกะทิอยู่นะตอนนั้น ชีวิตประจำวัน แกงมัสมั่นนี่ แกงเผ็ดนี่ ชอบมาก ต้องกะทิมันๆ ทีนี้ก็มาฟังคุณหมอนั่นแหละ คนที่บอกอ่ะ เขาก็พูดไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าวิธีการกินของคนเรา ถ้ากิน ถึงจะกินมื้อเดียว แต่กินเยอะ ร่างกายมันย่อยไม่หมด มันก็เก็บสะสมเป็นความอ้วนอยู่ดี โอ้โห แบบพอเขาพูดมาถึงตรงนี้ ตรงกับชีวิตใบตองเลย <laughs> ก็ฟังคุณหมอไปเรื่อยๆ คุณหมอก็อธิบายว่า เราควรจะปรับเปลี่ยนการกินกะทิ ของมันไม่กิน ของทอดไม่กิน น้ำหวาน ของหวานไม่กิน กินได้ กินนิดหน่อย แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการกินก็คือ 8 โมงเช้า กินเลย ไม่หิว ไม่หิวก็ต้องกิน กินกี่คำก็ได้ ขอให้กินข้าว 8 โมงเช้า กินเลย กินหน่อยเดียว อย่ากินเยอะ พอเที่ยง เที่ยงกินอีก เที่ยงตรงกินอีก ก็กินหน่อยเดียว ก็คือมันไม่หิวด้วยไง ก็จะกินได้น้อย แล้วก็เย็น 4 โมงเย็นให้กินอีก โอ้ย ฟังแบบนั้นจะทำได้ไหมเนาะ ก็ทำ ลองทำดู คุณหมอบอกว่า ในคลิปอ่ะ คุณหมออะไรใบตองจำไม่ได้ คุณหมอบอกว่าให้กินน้อยเดียว ให้กินที่คิดว่าร่างกายเราอ่ะ ย่อยหมดในมื้อนั้น แล้วการกินอาหารให้ตรงเวลา เช้า กลางวัน เย็น ให้ตรงเวลา ให้ตรงเลย ให้ตรงเวลาเลย กระบวนการของร่างกายเนี่ย มันจะทำงาน คือทำงานแบบย่อยอะไรเงี้ย ตามระบบของร่างกาย มันก็จะรีบย่อย ที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันก็จะรีบย่อย เพราะมันรู้ว่าเดี๋ยว 4 โมงเราต้องกินอีก หรือถึงเวลานั้นเราต้องกินอีกอย่างเงี้ย คือมันก็ย่อยหมดไปในมื้อนึงนั่นแหละ กินอาหารให้ตรงเวลา กินมื้อละน้อยๆ งดหวาน งดมัน งดเค็ม ใบตองก็ลองทำดู เดือนแรกลดไป 2 กิโลเพื่อนๆ 2 กิโล โอ้โห แบบใจมันพองโตแล้วแบบมันมีกำลังใจมากเลย เริ่มมีกำลังใจแล้ว เดือนที่2ก็ทำอีก ทำแบบนั้นแบบสม่ำเสมอ แล้วใบตองไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ ไม่ได้ออกกำลังกายเลย กินน้อยๆ กินอาหารให้ตรงเวลา 3 มื้อ 8 โมงเช้าเที่ยง 4 โมงเย็น แล้วก็ระหว่างวันก็กินน้ำดื่มน้ำอะไรไป ถ้าหิวของหวานกินได้นะ กินได้ในระหว่างมื้ออะ ก็กินนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเราไม่หิวใช่ไหม มันก็จะไม่อยากกินอะไร ก็ดื่มน้ำ แล้วก็ ทำอย่างนั้น เดือนที่สอง ลดไปอีก2 กิโล เอาละ มีกำลังใจมาก ก็เลยมีความพยายามที่จะกินแบบสม่ำเสมอแบบนั้น พอครบ วันที่หมอนัด 3 เดือน ใบตองลดไป6 กิโล จากที่เจอคุณหมอครั้งแรกแล้วหมอบอกว่าลดความอ้วนนะ ตกอกตกใจ หมอตกอกตกใจ พี่ไปทำอะไรมา กินยาลดความอ้วนหรือเปล่า ห้ามเลยนะ ยาลดความอ้วนกินไม่ได้นะคะ อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ก็เลยอธิบายให้หมอเข้าใจ ก็เลยอธิบายให้หมอบอกนี่ทำแค่นี้ แล้วก็เป็นคนไม่กล้ากินหรอกยาลดความอ้วน คุณหมอก็แปลกใจ จากนั้นใบตองก็ หนัก 87 ใช่ไหม ใช้เวลา 1 ปีเนี่ย ลดไปทุกเดือนเลยนะ ทำแบบเป็นระเบียบของตัวเอง ทำเป็นแบบระเบียบของตัวเองแบบลดทุกเดือนเลย เดือนละ 2 กิโล 2 กิโล 2 กิโล จนครบ 1 ปีพอดี จากนั้น ร่างกายมันเหมือนอยู่ตัวเพื่อนๆ มันจะกินได้น้อย กินได้หน่อยเดียว จากที่เคยนั่งก็กิน นอนก็กิน 3 ทุ่มเนี่ย พิซซ่าถาดใหญ่อะ ยังนอนกินพิซซ่าถาดใหญ่อยู่เลย เดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากกินพิซซ่าแล้ว ไม่อยากกินขนมปังแล้ว เหมือนร่างกายมันปรับอ่ะ มันไม่ชินแล้วกับการกินแบบนั้น ไม่อยากกินไก่ทอด อะไรเงี้ย ซึ่ง สมัยก่อนชอบกินไก่ทอดมาก พิซซ่า KFC อะไรก็แล้วแต่ก็ชอบกินมาก เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ เผื่อได้ผลหรือว่า ไม่เข้าใจที่ใบตองพูด <laughs> คอมเมนต์มาถามใบตองก็ได้นะคะ ใบตองจะบอกให้ เนาะ มันได้ผลกับตัวเอง ตอนนี้หนัก60กิโล จาก 78 ไม่รู้ลดไปกี่กิโล แต่ก็ มีขึ้นมามั่งนะ ปีที่ลดแรกๆอ่ะ หนัก 59 กิโล จนคุณหมอที่ โรงพยาบาลน่ะ เขาให้ใบตองอ่ะไปพูด ตรงข้างหน้าที่แบบว่าคนแก่หรือว่าคนที่มาหาหมออ่ะ ที่เขามาหาหมอใช่ไหม เขาจะนั่งรอหมออยู่ใช่ไหม เขาก็ให้ใบตองไปพูดว่า ทำยังไง <laughs> อธิบาย <laughs> เนี่ย เริ่มอิ่มแล้ว อาหารเยอะแยะเริ่มอิ่มแล้ว นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามใบตองนะคะ แล้วก็ ฝากช่องน้อยๆของใบตองด้วย ถึงแม้จะมีคนติดตามแค่2คน 3คน ใบตองก็ ยังอยู่นะคะ เพื่อที่จะบันทึกเรื่องราวของตัวเองไว้ ความทรงจำของตัวเองไว้ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดู ใบตองก็ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ใบตองหน่อย แล้วก็กดไลค์ กด คอมเมนต์ข้อความนะคะ มาทักทายใบตองบ้างนะคะ ใบตองอยากมีเพื่อนเยอะๆค่ะ คลิปนี้ ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าใบตองมีเรื่องราวอะไรก็จะลงให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ